ที่มาเรียนวันแรกนี้ก็รู้สึกได้ความรู้อะไรดีๆขึ้นมาเยอะครับ มีหลักการในการคิดอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
ดีกว่าที่เราไม่ได้เรียน ถ้าเกิดเราไม่ได้เรียนนี่ เราอาจจะทำมั่ว มีตังค์แล้วก็ลงทุนไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
มันอาจจะผิดพลาด
ครับก็เรียกครับ
ถ้าเรารู้ปุ๊บเราก็มีวิเคราะห์ได้ว่าเราจะทำยังไง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อเกียรติครับ
พี่เกียรตินะครับผมพี่เกียรติปัจจุบันพี่เกียรติประกอบธุรกิจอะไรอยู่ครับ
ครับผม ก็ค้าวัสดุก่อสร้าง
ครับก็แสดงว่ามีความเกี่ยวข้องกับอสังหาอยู่แล้วบางส่วน
ใช่ครับ
อืมครับแล้วพี่เกียรติมีความสนใจในเรื่องของการที่จะเข้ามาเป็นนักพัฒนาธุรกิจอสังหาได้ให้เกียรติมาเรียนกับทางสถาบันนะฮะวันนี้เป็นวันแรก
ครับ
เป็นยังไงบ้างครับความรู้สึก
ก็มีความสนใจอยู่นะครับ แต่ว่าที่มาเรียนวันแรกนี้ก็รู้สึกได้ความรู้อะไรดีๆขึ้นมาเยอะครับ มีหลักการในการคิดอะไรพวกนี้ครับ
ครับ
ดีกว่าที่เราไม่ได้เรียน ถ้าเกิดเราไม่ได้เรียนนี่ เราอาจจะทำมั่ว มีตังค์แล้วก็ลงทุนไปอะไรอย่างเงี้ย
อืมครับ
มันอาจจะผิดพลาด
ครับก็เรียกครับ
ถ้าเรารู้ปุ๊บเราก็มีวิเคราะห์ได้ว่าเราจะทำยังไง
อืมครับเรียกได้ว่าได้เห็นมุมมองในเรื่องของการที่จะลดความเสี่ยง
ครับ ใช่ครับ
ในการขึ้นโครงการเนาะ
ครับ
นะครับพี่เกียรติแล้วพี่เกียรติสุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรกับเพื่อนๆที่คิดว่าคอร์สนี้มีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างครับ
อ๋อ ก็มีประโยชน์มากเลยครับ ถ้าเกิดคนที่คิดจะทำก็มาเรียนเลยครับ
ครับ
ได้ความรู้ดี
อืมครับ
ครับ
นี่พี่เกียรติ confirm นะครับ
<laughs> confirm
<laughs> โอเคครับยังไงก็สุดท้ายนี้ขอบคุณพี่เกียรติมากๆเลยนะครับที่สละเวลามาเรียนกับทางสถาบันนะครับผมครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
โอเค ครับ ครับครับขอบคุณครับ